ดี ผมจึงเลือก SI7 ครับ ที่มือผมนี่นะครับ SI7 มีส่วนประกอบสำคัญหลายอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย ผมเนี่ยทานเป็นประจำนะครับ ทุกเช้าหลังอาหาร 1 เม็ดผมทานมาได้ประมาณสัก 5 วันได้นะครับ แต่รู้สึกดีมากเลยสดชื่น ผมอายุขนาดนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานเยอะมากเลยนะครับ ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเกษียณอายุเลยนะตั้งแต่ทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ยออกกำลังกายทานข้าวเช้าเสร็จทาน SI7 1 เม็ดสดชื่นมากฮะแล้วก็ไปทำงานตามปกติ ผมได้ SI7 เนี่ยโดยจากการแนะนำของท่านสมเจนึกเองตระกูลนะก็ทำอย่างท่านนะฮะเอาทานทุกเช้า ผมไม่เคยเป็นหวัดเลยเนี่ยมาตั้งหลายหลายวันนะครับ แล้วก็การไม่เป็นหวัดเนี่ยแล้วก็แสดงว่าผมมีภูมิต้านทาน สดชื่น อยากจะแข็งแรงมีสุขภาพดีสมองดีปลอดโปร่งอย่างผมผมจึงเลือก SI7 ครับ
ภูมิคุ้มกันแข็งแรงต้อง SI7 ตอนนี้ผมเองก็เข้าสู่วัย 66 ปีทำงานหนักมาก บางครั้งต้องตากแดดกำฝนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็มีงานตามโครงการที่ต้องรับผิดชอบ ยิ่งต้องลุยงานอย่างหนักนะบางครั้งรู้สึกอ่อนเพลียง่าย ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนสมัยหนุ่มๆ ผมยิ่งจำเป็นที่จะต้องหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพื่อเสริมสร้างให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และผมก็มาพบกับ SI7 ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ผมทาน SI7 วันละ 1 เม็ดหลังอาหารเช้ามาประมาณเดือนเศษ สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ตั้งแต่สัปดาห์แรกๆ รู้สึกได้ว่าร่างกายดูกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ไม่อ่อนเพลียง่ายเหมือนก่อน ร่างกายดูมีความแข็งแรงมากขึ้น ภูมิคุ้มกันแข็งแรงต้อง SI7
ผมอายุ 77 ปีนะครับ ผมมีโรคเบาหวาน สิ่งหนึ่งที่ห่วงก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกัน ในช่วงระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับ กลุ่มของพวกผมเนี่ยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย เราพยายามสรรหาสรรพคุณของยาชนิดต่างๆขึ้นมานะครับ ณ วันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนรุ่นน้องผมคนหนึ่งเดินมาหาผมบอกว่าพี่ครับเราไม่ตายแล้ว มันมียาตัวนี้ ยาตัวนี้ก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ยา SI7 ก็ประกอบไปด้วยเปลือกมังคุดพลูคาว เบต้ากลูแคน เห็ดหลินจือ ถังเช่า กระเทียม มะขามป้อม 7 ชนิดเลยนะครับไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเรา หลังจากที่ผมได้รับทานยา SI7 เนี่ยแล้วเนี่ยรู้สึกมีร่างกายที่กระปรี้กระเป๋ายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของภูมิคุ้มกัน ขณะนี้ผมสามารถจะเดินกลางฝนได้โดยที่ผมไม่เป็นหวัด ร่างกายของผมแข็งแรงดียิ่งขึ้น ผมยังปฏิบัติงานดูแลธุรกิจและช่วยเป็นที่ปรึกษาของลูกๆของผมนะครับ ผมยังเป็นประธานกรรมการอยู่ขณะนี้ผมก็ยังสามารถที่จะขับรถได้เองนะครับ ยังไปเที่ยวเองโดยไม่ต้องถือไม้เท้านะฮะ ยังเดินเหิน แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ ผมทานยา SI7 วันละเม็ดตอนเช้า ทุกวันเป็นเวลาเดือนเศษๆแล้วครับ ฝากถึงกลุ่มวัยเดียวกับผม มาลอง SI7 ผมลองแล้วสุขภาพดีครับ การันตี
ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเพื่อต่อสู้ไวรัส เมื่อเชื้อไวรัสที่เป็นละอองลอยอยู่ในอากาศในระยะใกล้ไม่เกิน 1 เมตร หากไม่ป้องกันเชื้อไวรัสนั้นสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ ด้วยนวัตกรรม SI7 รวม 7 สารสกัดของจักรพรรดิสมุนไพรที่ออกฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายยับยั้งการเจริญเติบโต และกำจัดเชื้อไวรัสได้ด้วยกลไกร่างกายเอง เสริมสร้างให้คุณมีภูมิคุ้มกันที่ดี ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เพลินเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เรื่องไอจามน้ำมูกมาตลอดเลยค่ะ ถ้าอากาศเปลี่ยนนิดเดียวอาการก็มาละ ตั้งแต่ทาน SI7 อาการเหล่านี้ก็ไม่กลับมากวนใจอีกเลยค่ะ
พี่นะคะทำงานหนักเกือบ24 ชั่วโมง แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ช่วงทำงานนะก็รู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นเลยนะ แถมรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ตั้งแต่พี่ได้ทานตัวนี้นะ ก็สดชื่นทั้งวัน ลืมไปเลยว่าอ่อนเพลียเป็นยังไง
วัยก็ไม่อยากป่วยหรอกนะคะ แต่ตอนนี้คือบางครั้งเวลานอนไม่ค่อยจะหลับเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าหวัดมันตามมาเลย พอทาน SI7 นี้แล้วนะคะ เรื่องหวัดเนี่ยกลายเป็นเรื่องไกลตัวไปเลยค่ะ
พี่ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ SI7 ค่ะ
สุขภาพของคุณแม่นะคะ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับฝนเลยค่ะฝนเลยเลือก SI7 ค่ะ เป็นอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ทานแล้วเนี่ยปกติจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับที่ผู้ใหญ่บางทีอายุเยอะๆแล้วอาจจะนอนหลับยากตื่นมาก็จะรู้สึกไม่สดใส แต่หลังจากที่ทาน SI7 ค่ะ คุณแม่ก็จะตื่นขึ้นมาแบบสดใสแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็แบบมีแรงในการที่มาทำอาหารอร่อยๆให้เราทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญคือเวลาที่เราได้ดูแลคุณแม่นะคะ เราก็จะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ เลือก SI7 ดูนะคะ
ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ ผมได้ SI7 ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันทุกเช้าครับ ก็อุ่นใจครับ
ซื้อให้แม่ทานตลอดค่ะ ด้วยความที่แม่ค่ะ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเลยต้องดูแลเยอะกว่าคนอื่นๆเขา นี่เลยไว้ใจ SI7
เป็นกราฟิกอะเนาะเวลาพักผ่อนน้อยมากเลยค่ะแต่ว่าตั้งแต่ทาน SI7 มาเนี่ยถึงจะนอนน้อยนะคะก็รู้สึกว่าไม่อ่อนเพลียค่ะแถมไม่เป็นหวัดเลยร่างกายแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
ตัวช่วยสุขภาพดี ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ต้อง SI7 ค่ะ
สบายดีเจ้า สบายดีพี่น้องทางบ้านเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาฮับใช้นะเจ้าเนาะ อยู่ในหน้าจอของนะเจ้า ESC Entertainment หรือว่า Laothaitv เนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากนะเจ้า แต่ก่อนที่ไปเบิ่งโปรโมชั่นกัน รู้สึกว่าต้องมาดูเรื่องของ เขาเอิ้นอะหยัง <laughs> เรื่องของอากาศก่อนเนาะ โอ้โห ช่วงนี้กะนะเจ้าเนาะ อากาศร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน จากรัฐที่บอกว่าบ่เคยฮ้อนขนาดเนี้ย ปีนี้มันฮ้อนหลายนะเจ้า หนาวก็หนาวหลาย ฮ้อนก็ฮ้อนหลายเนาะ อันนั้นพี่น้องทางบ้านที่นะเจ้าเนาะ ดูรายการอยู่แล้วนะ บ่ได้ออกไปทางใดกะ มื้อนี้มีสินค้าดีๆ นะเจ้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ โปรโมชั่นดีๆ เอามาฝากกันนะเจ้าเนาะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เข้ามาใหม่อีกนะ ก็เลยมาบอกกล่าวพี่น้องทางบ้านกันหน้อยหนึ่ง สำหรับในเรื่องของสายวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังนะเจ้าเนาะ ก็เมื่อกี้ก็เห็นรายการไปสองรายการเลย ก็เป็นทั้งรายการ <coughs> ขอโทษขออภัย รายการของท่านนะเจ้าเนาะ อาจารย์จอร์จ แล้วก็อาจารย์เก่งนะเจ้าเนาะ กะวัตถุมงคลก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณนะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหลายๆ ท่านนะเจ้าเนาะ อาจได้เห็นในเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า แล้วก็เห็นอยู่ตามหน้าโบสถ์หน้าวัดนะเจ้าเนาะ อย่างเช่น ท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณี โด่งดังที่สุดเลยตอนนี้นะเจ้าเนาะ ผู้ใดไปขอพรก็คือมีความสำเร็จนะเจ้าเนาะ มีโชคลาภกัน แล้วก็มันก็มออีฮอดวันหวยออกแล้วเนาะ <laughs> อันนี้บ่ได้แบบว่านะเจ้าเนาะ บ่ได้งมงาย แล้วก็บ่ลบหลู่นะเจ้า แต่ก็คือว่า คือกะเฮากะนะเจ้าเนาะ เห็นมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนเฮาเกิดอีกเนาะ ท่านมาในนะเจ้าเนาะ ก่อนที่เฮาเกิดมาลืมตาดูโลกก็ดีกะ เฮาเห็นว่า เออนะ ท่านนี้มีนะเจ้าเนาะ รูปปั้นของท่านเนี่ยอยู่หน้าโบสถ์หน้าวัด อย่างวัดไทยในนครลอสแอนเจลิสนะ นอร์ทฮอลลีวูดเนี่ยนะเจ้าเนาะ กะมีนะเจ้าเนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้าเนาะ อยู่ที่หน้าโบสถ์เลยเนี่ย ก็ถือว่านะเจ้าเนาะ เฮาได้ เขาเอิ้นว่าหยัง มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮา แล้วทำให้เฮาเกิดโชคลาภแห่งดีเลยนะเนาะ เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณมาถึงละ เดี๋ยวให้ดูในช่วงท้ายของรายการสดนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้เว้าถึงโปรโมชั่น โปรโมชั่นที่มันพิเศษพิเศษ ขนาดเป็นคนตั้งโปรโมชั่นเองยังลืม <laughs> เมื่อ 3-4 มื้อที่ผ่านมา ขอโทษขออภัยนะเจ้าเนาะ ที่ขึ้นรายการไปแล้วมันโปรโมชั่นมันบ่ตรงกับทางน้องๆ ที่เมืองไทยนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นกะนะเจ้าเนาะ มื้อนี้ขึ้นมาย้ำโปรโมชั่นกันน้อยนึงสำหรับนะเจ้าเนาะ ผลิตภัณฑ์ตัวนะเจ้าเนาะ SI7 SI7 เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร 7 จักรพรรดิในหนึ่งเดียวนะ โอ้โห ตัวนี้บอกได้เลยว่า มี feedback กันใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาหลาย แล้วก็โปรโมชั่นนะเจ้าเนาะ ที่ น้องนะเจ้าจิ๊กซอว์จัดไปเนี่ยนะ ถือว่ามีนะเจ้าเนาะ ยอดสั่งซื้อเข้ามาหลายเลย เพราะบางท่านกันนะเจ้าเนาะ คือล็อตที่ ล็อตมาใหม่เนี่ยนะเจ้าเนาะ คือ มันไปหมดอายุปี 2025 เพราะฉะนั้นนะเจ้าเนาะ ในเรื่องของ การนะเจ้าเนาะ ออเดอร์ในโปรโมชั่นดีๆ แบบเนี้ย ควรเก็บตุนไว้นะ เพราะ 1 ขวดจะกินได้ 1 เดือนนะเจ้าเนาะ แต่ถ้านะเจ้าเนาะ เฮากินวันละ 2 แคปซูล ขวดหนึ่งกินได้ 15 มื้อ เพราะฉะนั้นท่านออเดอร์ไว้ 2 ออเดอร์ 3 ออเดอร์เนี่ย มันยังบ่ทันหมดอายุหรอก แต่สิ่งที่ได้คือร่างกายของท่านเนี่ยดีขึ้น ภูมิคุ้มกันเฮาดีนะ ภูมิคุ้มกันเฮาดี แล้วมี feedback มาคือน้ำตาลในเลือดลด เมื่อวานนี้ก็มี คุณแม่เนืองโทรเข้ามาสั่งซื้อเพิ่มอีก 2 ออเดอร์นะเจ้าเนาะ เมื่อ 2 วันก่อนนั้นออเดอร์ไปออเดอร์หนึ่งละ รวมมาเป็น 3 ออเดอร์นะเจ้าเนาะ คุณแม่ก็บอกว่า กินแล้วมันมีแรงขึ้นมานะ มันรู้สึกว่าร่างกาย มันนะเจ้าเนาะ คือมีอาการคือแบบ เบาตัว แล้วก็สบายตัวนะเจ้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือน้ำตาลในเส้นเลือดสูง อย่างนะเจ้าเนาะ คุณป้าพัทรีนะเจ้าเนาะ คุณป้าพัทรีเนี่ยก็คือไปตรวจน้ำตาลในเลือดแล้วคือปริมาณน้ำตาลในเลือดลดลง แล้วอาการของภูมิแพ้ก็เริ่มดีขึ้น หลังจากที่นะเจ้าเนาะ เคยกินวันละ 1 แคปซูล พอนะเจ้าเนาะ โทรเข้ามาลมกับน้องจันทร์ น้องจันทร์ก็แนะนำให้คุณป้าพัทรีกินเพิ่มไปอีก 1 แคปซูล เป็น 2 แคปซูลต่อวัน หลังจากกินข้าวเช้า หลังจากกินไปได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือโทรกลับมาบอกว่า อาการภูมิแพ้ลดลงนะ อาการกรดไหลย้อนนะเจ้าเนาะ คืออาการพวกเนี้ยมันทำให้เฮาไอแบบไอแห้งๆ เนาะ บางทีเฮาอาจอี้ไอมีเสมหะออกมา มีเสลดออกมา เพราะเฮามีภูมิแพ้นะเจ้าเนาะ เฮามีโรคภูมิแพ้อยู่ในตัว แล้วก็มันก็พยายามเข้าไปขับเอาเชื้อโรคพวกนี้ออกมา แบบเดียวกับนะเนาะ ตัวการทำงานของตัวถั่งเช่าอะ อย่างตัวถั่งเช่าก็คือกันนะเจ้าเนาะ เพราะว่าในตัว SI7 เนี่ยมันมีส่วนผสมของตัวถั่งเช่าอยู่นำ เพราะฉะนั้นมันก็เลยนะเจ้าเนาะ ออกฤทธิ์ได้ดี แต่ต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยนึง ในเรื่องของผู้ป่วยโรคเบาหวานก็อาศัยระยะเวลาในการนะเจ้าเนาะ การกินตัวสมุนไพร SI7 ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา 2 ถึง 3 เดือน แล้วท่านอีเห็นว่านะ ปริมาณน้ำตาลในเลือดท่านลดลงนะเจ้าเนาะ นี่คือเป็นคำบอกเล่าจากนะเจ้าเนาะ คุณป้าพัทลีนะ ส่วนคุณพี่ค่ายก็บอก นอนหลับได้ดีนะ นอนหลับได้ลึกเลยสนิทเลย เดี๋ยวเจ้า บางทีเฮาต้องไปเฮ็ดเวียกเนี่ย เฮากลับมาเฮานอนบ่ได้ นี่คือปัญหาหนักเลยนะ อย่างนะเนาะ อย่างอ้ายเฮาหลายๆ ท่านก็โทรเข้ามาสั่งซื้อไปเพิ่มเติมนะเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นโปรโมชั่นที่ดี เป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกได้เลยว่าผ่านมาตรฐานนะเจ้าเนาะ FDA แล้วก็ มีสมุนไพรที่ได้คุณภาพได้มาตรฐาน มีงานค้นคว้างานวิจัย มีการสรุปออกมาว่าในแต่ละสมุนไพรเนี่ยมันซอยอย่างแดเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะเจ้าเนาะเลยจัดโปรโมชั่นให้นะ ท่านใดที่ดูรายการอยู่นะเจ้าเนาะก็ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไปเลยนะ โปรโมชั่นอยู่ที่นะเจ้าเนาะ 3 ขวดของ SI7 ในราคา 99 ดอลลาร์ แล้วการนะเจ้านะแถมไปให้อีก 2 ขวด รวมทั้งหมดได้ไปทั้งหมด 5 ขวด โปรโมชั่นนี้ยาวไปถึงตอนใดอ่ะโปรโมชั่นนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไปถึงแค่วัน 4 of July เท่านั้นนะจ๊ะเนาะหลังจาก 4 of July ไปแล้วเนี่ย มันก็อีกกลับมาเป็นโปรโมชั่นเดิมก็คืออีได้แค่ 3 ขวด 99 ดอลลาร์นะ3ขวด 99 ดอลลาร์เท่านั้นนะจ๊ะนะบ่มีแบบโปรโมชั่นนี้แบบยาวนานนะ คือในระยะเวลาสั้นๆที่ให้นะจ๊ะเนาะลูกค้าของทางสถานี Laothaitv ได้เอาไปนะจ๊ะเนาะดูแลสุขภาพฟื้นฟูร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะจ๊ะอย่างเมื่อกี้เราเห็น feedback มาจาก คุณดรเปรมเนาะ คุณสมบูรณ์ แล้วก็นะเจ้าท่านประธานบริษัทก็คือท่านสมใจนึกเองตระกูลรวมไปถึงพนักงานนะเจ้าเนาะแล้วก็ลูกค้านะเจ้าเนาะที่เขาเคยสั่งซื้อไปแล้ว เขาได้ feedback กลับคืนมานะภูมิแพ้ก็ดีคุณแม่ก็แข็งแรงขึ้น แบบคุณฝนนะเจ้าเนาะ ก็เป็น ดารานะดาราทางนะเจ้านะหน้าจอทีวีที่เขาซื้อไปให้แม่เขากินแม่เขาก็มีความแข็งแรงขึ้นนะเจ้าเนาะเพราะในโปรโมชั่นเนี้ยนะเจ้า มันมีเวลาจำกัดนะ ท่านใดที่ดูรายการอยู่มื้อนี้นะเจ้าเนาะท่านนี้ได้ไปทั้งหมด 5 ขวดเนาะเพราะว่าซื้อ 3 ขวด 99 ดอลลาร์เป็นราคาปกติเลย แล้วมื้อเนี้ยนะเจ้าเนาะเราบ่ได้มีแบบเป็นสายแขนเป็นวัตถุมงคลแถมให้ แต่เราแถมตัว SI7 ไปให้อีก 2 ขวด บอกไว้ก่อนนะว่าล็อตเนี้ยบ่แม่นของใกล้หมดอายุแล้วเราเอามา on sale นะ คือมันไปหมดอายุปี 2025 นะเจ้าเนาะปริมาณ 1 ขวดมี 30 แคปซูล กินแค่วันละ 1-2 แคปซูล ถ้ากินไปแบบเราต้องสังเกตที่น้ำหนักตัวเองนำนะ ถ้าเราเป็นคนตัวนะเจ้าเนาะตัวใหญ่ตัวตุ้ยอ่ะว่าง่ายๆน้ำหนักตัวเขาหลายเกินนะเจ้าเนาะ125 130 พาวขึ้นไปเนี่ย กิน 2 แคปซูลได้เนาะอยู่ที่อาการเจ็บป่วยของเฮานำอันนั้นการนะเจ้าเนาะโทรมาสอบถามกันได้นะเจ้าเพราะหลายๆท่านนะเจ้าเนาะได้ไปแล้ว เอ๊ะเฮาอีกินแบบใดนะเจ้าเนาะกะบ่เข้าใจก็โทรกลับมาถามกันเฮาก็อีแนะนำวิธีการกินที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลหรือว่าเห็นผลได้ไวขึ้นนั่นเอง แต่ตัวสมุนไพรเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันบ่มีการตกค้างนะบ่มีการปนเปื้อนด้วยสารเคมีบ่มีสเตียรอยด์บ่มีนะเจ้าเนาะสารต้องห้ามของนะเจ้าเนาะองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา เพราะเรานำเข้ามาอย่างถูกต้องและมีนะเจ้าเนาะ paper เอกสารจาก USFDA นะในการนำเข้ามานะเจ้า เพราะนั้นในเรื่องของส่วนผสมอ่ะเราเห็นส่วนผสมละเนาะว่ามันอยู่ข้างขวดเนี่ยนะตัวใหญ่ๆเลยนะ <laughs> วิธีการกินรู้กันละนะเจ้าโปรโมชั่นราคาขึ้นมาหน้าจอเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูส่วนผสมกันหน่อยหนึ่งเนาะอย่างเช่นส่วนผสมนะเจ้าเนาะที่เขาใส่ไว้เนี่ยเขาถึงบอกว่า7จักรพรรดิในหนึ่งเดียว ก็คือมันมีนะเจ้าสารสกัดจากหมากมังคุด ซอยนะเจ้าเนาะ เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว สร้างภูมิคุ้มกัน กำจัดเชื้อไวรัส ป้องกันบ่ให้นะเจ้าเนาะ ไวรัสเข้าสู่เซลล์ และรักษาสมดุลของเม็ดเลือดขาว มีสารต้านอนุมูลอิสระนะ ซอยเฮ็ดให้ผิวดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะเจ้า ท่านใดที่นะเจ้าเนาะ มีปัญหาเรื่องของเม็ดเลือดขาวน้อยนะ ภูมิคุ้มกันก็อีบ่ดี และก็เป็นคนที่นะเจ้าเนาะ รับเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายได้ง่ายขึ้นนะเจ้า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวถั่งเช่า ถั่งเช่าหรือว่าดงชงเช่า ตั้งถังแห่เช่า คอร์ดิเซป อันนี้คือตัวเดียวกัน สมุนไพรตัวเดียวกัน แต่เขาอีเรียกตามชื่อของแต่ละประเทศที่เขาตั้งขึ้นนะเนาะ แต่ชื่อดั้งเดิมของมันก็คือตั้งถั่งเช่านะ ทีนี้ในเรื่องของสมุนไพรถั่งเช่าเนี่ย มันเป็นสมุนไพรอายุวัฒนะเนาะ ระดับฮ่องเต้เลยละนะเนาะ ฟื้นฟูการทำงานของตับ ตับอ่อนนะ ซอยคอนโทรลน้ำตาลในเลือดนะ ได้ดีกว่ายาแผนปัจจุบันถึง 95% แล้วก็นะเจ้าเนาะ ซอยบำรุงไตหรือว่าหมากไข่หลัง สามารถฟื้นฟูหมากไข่หลังให้ทำงานได้ดีขึ้นถึง 51% ภายในระยะเวลา 1 เดือนนะเจ้า และก็ซอยในการบำรุงปอด โอ้โห เหมาะกับยุคสมัยโควิด-19 ระบาดเลยนะพี่น้องบ้าน เชื้อไวรัสต่างๆนะเจ้าเนาะ ที่มันมากับทางอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาอากาศเนี่ย เฮาต้องหันใจเข้าเนาะ เวลาเฮาหันใจเข้าเชื้อโรคเข้าไปแล้ว เฮาอีหันใจเชื้อโรคออกมาบ่ มันก็ออกมาอยู่ แต่ว่ามันอีไปแพร่กระจายให้กับคนรอบข้างเฮามอๆ กันแบบนั้นนะเนาะ ทำให้มีการติดเชื้อแบบระบาดอย่างรวดเร็ว ทีนี้ในเรื่องของนะเจ้าเนาะ ถั่งเช่ายังช่วยในเรื่องของการป้องกันแม้กระทั่งวัณโรคปอดนะ การไอ การมีนะเจ้าเนาะ ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันบกพร่องแบบเนี้ย ลดอาการอ่อนเพลียนะเจ้า ลดน้ำตาลในเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ปรับสมดุลฮอร์โมน บำรุงสุขภาพระยะยาว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเอง แถมยังซอยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศของท่านชายได้นำนะ สำหรับถั่งเช่า มีสารคอร์ดิเซพินในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ซึ่งเฮาก็รู้แล้วว่ายุคเนี้ยนะเนาะ คนล้มป่วยเป็นโรคมะเร็ง และก็เสียชีวิตในโรคมะเร็งเนี่ยหลายขึ้นทุกปีเลยนะ มีจำนวนยอดผู้เสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งเนี่ยสูงขึ้นทุกปีนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันหน้อยหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสมุนไพรที่ใส่ไว้ในนี้ก็คือเห็ดหลินจือนะ เห็ดหลินจือเนี่ยนะคะ เป็นโอสถสวรรค์อย่างหนึ่งที่ใช้กันมาก็ 2,000 ปีแล้วพี่น้องทางบ้าน ใช้กันมายาวนาน ถ้าของบ่ดีใช้แค่ปีเดียวก็เซาแล้วเนาะ บางท่านก็ได้จ้าเนาะ ของบ่ดีใช้มันแค่เดือนเดียวพอละเซานะเจ้าเนาะ แต่ด้วยความที่ไอ้เห็ดหลินจือเนี่ยนะ มันเป็นนะเจ้าโอสถสวรรค์ แล้วมันดี มันดีก็เลยใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลย 2,000 ปี แบบเดียวกับถั่งเช่าเลยนะ ต่อให้มันอยู่สูงเสียดฟ้าก็ยังปีนขึ้นไปหามัน เพื่อเอามาบำรุงร่างกาย นั่นคือของดี ของบ่ดีเฮาอีไปหาบ่เจ้า บ่ไปนะ เฮาอีเสียเรี่ยวแรงปีนขึ้นเขาไปหมอบไปขุดไปคานหาบ่ บ่ บ่เอาดอกแล้วเจ้าเนาะแค่คิดกับเลิกล่มละ <laughs> เลิกล่มความคิดละนะเพราะฉะนั้นของดีเขาจึงไปหานะเจ้าเนาะ นะพอไปหามาแล้วนั่นแหละคือมันอีมาซอยเฮ็ดให้ร่างกายเราดีขึ้นนะเจ้า ในเรื่องของเห็ดหลินจือนะซอยบำรุงร่างกายนะซอยเพิ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการจับกินเชื้อไวรัสต่างๆ เสริมสร้างกำลังให้ภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับสมดุล และการลดอาการภูมิแพ้นะมีสารคอร์เดซิพินนะเนาะสารโพลีแซคคารายสารโพลีแซคคารายเปปไทด์นะในเรื่องของการนะเนาะลดความดันเลือดได้นำบำรุงประสาทบำรุงสมองบำรุงการทำงานของหัวใจ และยังมีสารสกัดจากพลูคาวนะสารสกัดจากพลูคาวเนี่ยนะเนาะอีเป็นตัว ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลดน้ำตาลในเลือดรักษาแผลจากผู้ป่วยโรคเบาหวานนะเนาะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียต้านอาการอักเสบต่างๆ อาการอักเสบเนี่ยนะเนาะบางทีปอดอักเสบหรือว่าตับอักเสบหรือกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบเนี่ยตัวพลูคาวเนี่ยซอยได้เป็นอย่างดีเลยพลูคาวหรือใบผักคาวทองบ้านเฮาเนาะเฮามักอีเอามากินกับพวกลาบ มากินกับลาบก้อยซอยมากินกับลู่ลำลู่เลือด <laughs> ผู้ใดเคยกินลู่เลือดมาเจ้านะอันไหนเคยกินกันเนาะก้อยปลานะเจ้าลาบแล้วนะโอ้ยอันนี้คือเป็นคนที่มากินลาบป่ากับลาบแล้วนะ นะเพราะว่าได้นะเคยออฟฟิศเก่าเคยอยู่ที่การ์เดนโกฟเนาะแล้วก็อีมีร้านอาหารคนลาว ที่ได้ทราบนะ ทางนะเจ้าทีมงานเนี่ยมักไปซื้อมากินกันนะแล้วก็กินกับผักแล้วเจ้ากินกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งนะโอ้แซ่บแซ่บ <laughs> บรรยากาศแบบนี้นึกถึงของกินแล้วเนาะมองเวลากินข้าวสวยกันแล้วนะเจ้านะอ่ะเพราะฉะนั้นการนะเจ้านะว่าถึงใบพักขาวทองเนี่ยคืออยู่อเมริกาเนี่ยก็หลายนะคือแบบทางแถวเฟรสโนเนี่ยโอ้ยหลายหลายนะเจ้าเนาะตัวเนี้ยมันมีประโยชน์เพราะว่ามันมีตัวไอ้แลคโตบาซิลัสเนี่ยอยู่ใต้ใบของมันเป็นเส้นแบบสีแดงเนี่ยนะเป็นเส้นใยของใบมันเนี่ย คือตัวนี้มีทั้งนะเจ้านะวิธีการเอามานะเจ้านะสกัดเป็นน้ำดื่มเป็นเครื่องดื่มก็ดีนะเจ้าเนาะผู้ใดที่แบบว่าเนี่ย คือแนะนำวิธีการกินง่ายๆอย่างเห่าปกติเห่ากินกับลาบกินกับแจ่วกินแบบนี้เนาะกับของที่แบบมันเป็นของคาวเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นลด ความคาวได้นะในเรื่องของอาหารที่มันมีนะเนาะความคาวเนี่ยพวกก้อยพวกลาบแบบเนี้ยนะมันก็ แล้วมันได้ความเป็นสมุนไพรได้ความเป็นยา มันรักษาได้แม้กระทั่งการอักเสบของริดสีดวงทวารหรือแฮมอรอยด์โรคดากออกได้เป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นอยู่เนี่ยลองนะเจ้าเนาะลองเอาตัว SI7 ไปกินดูนะถ้ามีอาการอักเสบภายในหลายๆนะเจ้าเพราะมันเป็นสมุนไพรที่นะเจ้าเนาะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านของเราอยู่ละเพียงแต่ว่าพอมันมีข้อดีปุ๊บเนี่ยนะเจ้าเนาะทางด้านของ เทคโนโลยีทางด้านของนะเจ้าเนาะวิทยาศาสตร์ที่มันทันสมัยขึ้นก็เอามาสกัดนะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลได้เอามาสกัดเป็นนะเจ้าเนาะการหมักกันนะแต่การหมักมันอีเกิดในเรื่องของตัวยีสต์แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์เนาะส่วนนะเจ้าในรูปแบบของแคปซูลเนี้ยมันบ่มีแอลกอฮอล์กะนะเจ้าถือว่าเอามาผสมกับสมุนไพรตัวอื่นนำแห้งได้นะเจ้าเนาะคุณภาพของสมุนไพรได้ดีขึ้นนั่นเองและยังมีในเรื่องของนะเจ้าเนาะตัว สารสกัดนะเจ้าเนาะจากนะเจ้ากระเทียมเนาะสารสกัดจากกระเทียมกระเทียมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมอยู่ในตัว SI7 กระเทียมเนี่ยนะเจ้าเนาะมันอีมีตัวซอยลดคอเลสเตอรอลและลดไขมันนะเจ้าเนาะซอยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายปรับสมดุลการสร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกายกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เป็นปกติขึ้นนะเจ้า สารสกัดจากมะขามป้อมโอ้โหมะขามป้อมนี่นะเวลาเคี้ยวกินแล้วแบบไปกินน้ำเนี่ยหวานหวานหวานเนาะ มันหวานปากหวานคอชุ่มปากชุ่มคอทำให้เราแบบอยากกินน้ำอยู่ตลอดเลยแล้วก็กินน้ำได้หลายขึ้นดื่มน้ำบ่แม่นกินเนาะต้องใช้วิธีการดื่มนะจ๊ะนะดื่มน้ำนะจ๊ะทำให้เราดื่มน้ำได้ดีขึ้นดื่มน้ำได้หลายขึ้นอากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องดื่มน้ำกันหลายๆแต่อย่าดื่มหลายเกินไปนะเดี๋ยวน้ำท่วมปอดนะจ๊ะเนาะอย่างบางท่านเนี่ยมีความเข้าใจผิดๆว่าเวลาตัวเองเนี่ยเนาะร้อนร่างกายสูญเสียน้ำไปหลายแล้วก็ แบบเหงื่อออกหลายกะอี้ทำให้ตัวเองเนี่ยนะจ๊ะเนาะบ่มีน้ำเพียงพอในร่างกายก็ดื่มน้ำหลายเกินไป จนเกิดภาวะร่างกายขับน้ำบ่ทันกานะจ๊ะเนาะมีปัญหาคือน้ำท่วมปอดนั่นเองนะก็เอาให้มันปริมาณพอดีนะจ๊ะเนาะแต่ก็ต้องมีน้ำพกพาติดตัวไปนำนะเพราะว่าหน้าร้อนแบบนี้นะจ๊ะเนาะพอร่างกายขาดน้ำหลายๆก็อีเป็นลมเป็นแล้งกันได้นะเพราะฉะนั้นกะนะจ๊ะเนาะเวลาบ่ไว้ไปไฮกิ้งบ่ไว้ไปเที่ยวไตก็ตามนะจ๊ะเนาะอย่าลืมน้ำเป็นสิ่งสำคัญพอร่างกายขาดอาหารนะจ๊ะเนาะ3 มื้อ 7 มื้อยังอยู่ได้นะแต่ขาดน้ำนี่ตายเลยนะเพราะฉะนั้นกะนะจ๊ะเนาะพยายามนะจ๊ะเนาะพกน้ำติดตัวไปนำส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะมะขามป้อมเนี่ยนะจ๊ะเนาะมะขามป้อมมันเป็นวิตามินซีธรรมชาติเนาะพี่น้องบ้านเป็นวิตามินซีธรรมชาติที่นะจ๊ะเนาะสามารถดูดซึมได้ดี กว่าวิตามินซีที่สังเคราะห์ขึ้นนะจ๊ะเนาะซอยต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณวิตามินซีดีในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ นะจ๊ะเนาะดีในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณอยู่แล้ว สารสกัดจากเบต้ากลูแคนนะจ๊ะจากยีสต์เนาะซอยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกำจัดเชื้อไวรัสและก็สมานแผลกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะอันนี้ก็คือเป็น7สมุนไพรที่อยู่ในนะจ๊ะเนาะตัว SI7 นะจ๊ะเนาะท่านใดที่บอกว่านะจ๊ะเนาะโปรโมชั่นดีๆแบบเนี้ยอยากนะจ๊ะเนาะอยากได้ไว้ดูแลตัวเองนะจ๊ะเนาะคือเด็กน้อยอายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปเนี้ยกินได้เลยนะ แล้วก็ได้เนาะเวลาการกินวิธีการกินที่ถูกต้องก็คือกินหลังจากกินข้าวเช้า สมมุติว่าอย่างเมื่อวานนี้คุณพ่อ ก็บ่ถึงมาเป็นคุณพ่อนะอ้าวคืออ้ายเฮา <laughs> อ้ายเฮาโทรมาบอกว่านะเจ้าเนาะ มื้อเช้าบ่ได้กินข้าวเช้า กินมื้อสวยได้บ่ พอกินข้าวตื่นมาก็สวยแล้ว ตื่นมาก็นะเจ้าเนาะ มันกลางวันแล้ว ก็กินหลังจากกินข้าว อาหารมื้อแรกของเฮานั่นแหละนะเจ้า หลังจากอาหารมื้อแรกของเฮา หรือว่าถ้าเกิดว่ามื้อเช้ามาเฮาต้องกินยาเบาหวาน ไขมัน ความดัน อุ้ย หลายอย่างละนะเจ้าเนาะ ขอไปกินมื้อแลงได้บ่ ได้ แต่ขอให้เป็นหลังจากการกินข้าวเท่านั้นเองนะเจ้าเนาะ แล้วก็มันก็นะเจ้าเนาะ ได้สมุนไพรทั้งหมดเจ็ดตัวเนี้ยไปให้การบำรุงร่างกาย เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายนั่นเองนะ ท่านใดที่นะเจ้าเนาะ สนใจเรื่องของการสั่งซื้อกะ นัมเบอร์ขึ้นอยู่ทางลุ่มนี้แหละ 818-290-3120 หรือ 818-386-8958 มื้อนี้โปรโมชั่นพิเศษนะเจ้าเนาะ 1 ขวดมี 30 แคปซูล กินวันละ 1 ถึง 2 แคปซูล แล้วก็นะเจ้าเนาะ ท่านได้เพิ่มไปอีก 2 ขวด รวมทั้งหมดเป็น 5 ขวด ราคานี้ส่งฟรีในสหรัฐอเมริกานะ จัดโปรโมชั่นถึงวัน 4 of July เท่านั้นนะเจ้าเนาะ หลังจากนั้นกลับไปเป็นราคาปกติก็คือ 3 ขวดของตัว SI7 นะ สมุนไพรเจ็ดจักรพรรดิในหนึ่งเดียวในราคา 99 ดอลลาร์นะ ฝากกันไว้เนาะ ในช่วงแรกนะเจ้าเนาะ ของรายการนะเจ้าเนาะ ช่วงแรกของรายการสดนะเจ้า มีโอกาสขึ้นมาฮับใช้พี่น้องทางบ้านกันกะพยายามแหละ เพราะว่านะเจ้าเนาะ ก็มีทั้งรายการที่ส่งตรงมาจากเมืองไทย รายการนะเจ้าเนาะ เมืองนางฟ้านะเจ้าเนาะ เมืองนางฟ้าก็อีมีทุกวันอังคาร 6 โมงแลงฮอด 7 โมงครึ่งนะเจ้าเนาะ นั่นแหละ ก็คือเป็นรายการเกี่ยวกับข่าวสารความบันเทิงต่างๆ ใน LA นะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่มีเรื่องของข่าวสารนะเจ้าเนาะ ที่อยากมาแลกเปลี่ยนกัน หรือว่ามาแชร์กันกับทางสถานีเฮาก็ยินดีนะ เพราะว่าส่งข้อมูลเข้ามาหาเฮาได้เลยนะเจ้าเนาะ ทางเพจก็ได้ เพจก็ ESC Channel นะเจ้าเนาะ ทาง Facebook ก็ Thai TV Shopping Channel นะเจ้าเนาะ แล้วก็ทาง LINE ก็นะเจ้า Laothaitv นะเจ้าเนาะ ID LINE นะ เดี๋ยวขึ้น QR code ให้นะเจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่แบบว่านะ มีนะเจ้าเนาะ มี LINE อยู่ละนะเจ้าเนาะ อยากสแกนเอา QR code อยากได้ LINE ของทางบริษัทนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาขึ้น QR code ให้หน้าจอ แล้วก็ท่านก็เอาโทรศัพท์ของท่านเนี่ยนะ เปิดนะเจ้าเนาะ เปิด LINE ของท่านขึ้นมาเนี่ย แล้วก็นะเจ้าเนาะ เข้าไป add friend กัน เป็นหมู่กันนะเจ้าเนาะ แล้วก็ไปนะเจ้าเนาะ สแกน QR code แบบเนี้ยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าจอ ท่านก็เปิดนะ LINE ของท่านขึ้นมา แล้วก็ไปสแกนนะ ก็ได้นะเจ้าเนาะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเฮาก็มี QR code อยู่เนาะ สามารถเข้าไปเอาโทรศัพท์ของท่านเนี่ย ให้ลูกให้หลานเนี่ยสแกนได้ เฮาก็แอดมาเป็นหมู่กันอยู่ใน LINE แล้วก็ส่งข้อมูลเกี่ยวกับสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ ไปให้นะเจ้าเนาะ พี่น้องทางบ้านได้ดูกัน ได้ศึกษา ได้ดูแลตัวเอง และถ้ามีโปรโมชั่นดีๆ เฮาก็จะอัปเดตขึ้นมานะเจ้า บ่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ทางเพจ ทางเว็บไซต์ www นะเจ้าเนาะ thaitvus.com อันนี้เข้าไปสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้เลยนะเจ้าเนาะ สั่งจ่ายเองเลยนะ กรอกข้อมูลเองทุกอย่างเลย โดยที่บ่ต้องยุ่งยากโทรมาหาเฮา เพราะว่าเด็กน้อยสมัยนี้ก็นะเจ้าเนาะ เทคโนโลยีเพิ่นเก่งอยู่ละนะเจ้า เฮาก็นะเจ้าเนาะ ให้ลูกให้หลานสั่งซื้อให้ได้ทางออนไลน์นะเจ้า ถ้าเกิดว่าลูกหลานบ่ บ่มีเวลาโทรมานะ เขาก็เข้าไปทำในออนไลน์ได้ สั่งซื้อทางออนไลน์ เขาก็จะส่งให้ฮอดเฮือนคือกันนะ เดี๋ยวไปเบรกฟังเพลงกันหน้อยนึง แล้วเดี๋ยวกลับมาพ้อกันในช่วงที่ 2 ของรายการ ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันช้างแก้วเข้ามาถึงละนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวมาเน้นย้ำโปรโมชั่นแล้วก็เว้าถึงคุณสมบัติกันหน้อยนึงนะเจ้า ว่ามันดีแบบใด พอกะใช้เองอยู่เนาะ เพราะว่าใช้มาตั้งแต่กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา นะ ก็ 5 เดือนแล้วเด้ล่ะ 5 เดือนก็บ่มีปัญหาเรื่องของช่องปากหรือว่าเหงือกอักเสบนะเจ้าเนาะ หรือว่าเป็นร้อนในเลยนะ แล้วมันเย็นชุ่มปากดี เดี๋ยวมาพ้อกันในช่วงที่ 2 ของรายการว่าโปรโมชั่นของนะเจ้าเนาะ ยาสีฟันช้างแก้วเป็นแบบไหน คือมีหลายท่านนะโทรเข้ามาสั่งไว้นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยถ้าดูรายการอยู่ ท่านก็สามารถโทรเข้ามาคอนเฟิร์มแล้วก็นะเจ้าเนาะ ชำระเงินได้เลยนะเจ้า เฮาพร้อมจัดส่งเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่เคยได้ใช้ไปแล้วในล็อตแรก อยากสั่งซื้อเพิ่มนะเจ้าเนาะ มื้อนี้สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สินค้าพร้อมจัดส่งเจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันเนาะ เดี๋ยวไปส่งผลงานเพลงกันหน้อยนึงนะเจ้า